สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ มาแนะนำนะครับผมแล้วก็มา พูดคุยนะครับ ในเรื่องของการปรับแต่งเสียงในเรื่องของปรีเจ็ดแบนกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ มีลูกค้านะครับถามกันเข้ามาหลายคนเลยนะครับว่า วิธีการปรับเสียงของปรีเนี่ยนะครับ สมควรที่จะปรับยังไงนะครับ อ, อยากได้เสียงแบบนั้น อยากได้เสียงแบบนี้ต้องปรับแบบไหนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้ในคลิปนี้อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ จริงๆวิธีการจูนเสียงการปรับแต่งปรีอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ลงวิดีโอไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ก็เดี๋ยว ก็มาแนะนำอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเผื่อบางทีคลิปเก่าๆลูกค้าไปหาไม่เจอแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นอ่าเขาเรียกว่าให้ลูกค้าที่ติดตามผมเป็นลูกค้าใหม่นะครับ ได้ รับชมกันด้วยนะครับผม ก็การปรับแต่งเสียงนะครับ ถ้าโดยโดยถ้าถ้าถามผมนะ ผมจะใช้วิธีการก็คือผมจะตั้งเสียงให้แฟลตแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความถี่โซนเสียงแหลมเสียงกลางอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะตั้งไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับ นี่คือวิธีของผมนะ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะเล่นอะไรยังไงแบบไหนนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมจะตั้งไว้ตรงกลางหมดเลย แล้วเวลามันขาดหรือว่ามันเกินผมค่อยบูตเพิ่มเอานะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ปีรุ่นนี้เป็นปีรุ่นโปรนะครับ ไม่ใช่รุ่นโปร ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปแนวฟังนะครับ ที่ราคาอยู่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ช่วงนี้ผมจัดโปรโควิดนะครับ ให้กับลูกค้านะครับที่สนใจก็ช่วยไปนะครับ ช่วงนี้ก็ลดลงมานะครับ เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ ลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่สะดวกโอนเงินนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
หลังใหญ่
อ่ะ ตอนเนี้ยเสียงผมตั้งไว้แฟลตทุกตัวนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ลูกค้ารบกวนใส่หูฟังด้วยนะครับ หรือว่าเอาไปเปิดกับลำโพงในรถเลยก็ได้นะครับ ผมมันจะได้ชัดเจนกว่าลำโพงโทรศัพท์มือถือนะ ผมยังไม่เปิดซับนะครับ เอาแค่นี้ก่อน
จุดเช็คอินของถิ่นศรีธรรมราชเส้นทางสายประวัติศาสตร์ประกาศนค
ลองลองฟังดูนะครับ
ร แห่งธรรม อำเภอชวางผู้คนต่างจดจำน้อมนำพุทธคุณเป็นบุญเหลือล้ำร่ำลือเรื่องเมืองนครศรี น้องเดียวเชิญชวนฝากสำนวนเที่ยวเมืองนักปราชญ์
ตอนเนี้ยถ้าที่ผมฟังอ่ะผมรู้สึกว่าแหลมมันจะมาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เสียงกลางแหลมเนี่ยมันจะแป้นอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองเบาลงดูนะ
เนินเขา ลมพัดเบาๆเมฆไม้มากมี ตำบลกะเปียดถิ่นนี้ แหล่งอารามงดงามวิไล สองสี่หกแปดเดือนพฤษภาวันพฤหัส แรมแปดค่ำความตามประวัติเรือก่อตั้งวัดเพ็ญญา แห่งนี้
จะสังเกตได้นะครับว่าเสียงที่มันห้วนๆเมื่อกี้นะครับ มันหายไปแล้วนะ
เปี่ยมเมตตามากบารมีท่านสั่งเอาไว้
ผมอยากได้เสียง
ดังนี้ท่านสิ้นชีวี
ลูกเคาะที่มันชัดขึ้นนะครับ ลองดูนะ
อย่าเผาร่างกาย
ลูกเคาะจะอยู่ประมาณ ร้อยแปด
สังขารยังมีประชาชีได้มาพึ่งบุญ
นะครับ อันนี้มิดโลแล้วนะครับ
ด้วยพุทธคุณฝ่ายเมตตา ศรัทธามากมาย ภายในวิหา
คือข้อดีข้อดีของปรีโมเนี่ยนะครับ
ร
มันจะไวนะ เราบิดนิดเดียวนะครับ มันก็เห็นผลเลยนะ เหมือนแหลมนะครับเนี่ยบิดนิดเดียวมันก็จะมาเลย พวกกลางอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมาแบบชัดเจนเลยนะครับ
อำเภอฉวางวัดเพ็ญญาด้วยอำนาจพุทธเมตตา
อ่ะ
มากบารมี ท่านสั่งเอาไว้ ดังนี้ท่านสิ้นชีวีอย่าเผาร่างกายสังขารยังมี ประชาชีได้มาพึ่งบุญ ด้วยพุทธคุณฝ่ายเมตตา ศรัทธามากมาย ภายในวิหารตั้งตระหง่านให้คนกราบไหว้ พระพุทธชินราชองค์ใหญ่ ปัดป้องภัยให้ไกล โรคา
นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้โดยโดยส่วนตัวเนี่ย ผมจะชอบปรับเสียงพวกประมาณ สี่ร้อย กว่า หรือว่า หกร้อย กว่าเนี่ยบูสต์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เสียงมันหนาขึ้นนะครับ เสียงนักร้องมันจะหนาขึ้นถ้าเป็นนักร้องผู้ชายนะครับ เสียงก็จะหนาขึ้น แต่ว่าลำโพงเราก็ต้องไปได้ด้วยนะครับ เหมือนเหมือนชุดเนี้ยชุดของผมเนี่ยมันจะมีลำโพง สิบ นิ้วกับ แปด นิ้วอยู่นะครับ ซึ่งมันจะตอบสนองความถี่ตรงนี้ได้ เวลาเราบูสต์เนี่ยเสียงมันก็จะมา แต่ว่าถ้าลูกค้าที่มีลำโพงแค่ หก นิ้วนะครับ แล้วเป็นใส่ที่ประตูนะครับ ซึ่งมันไม่มีตู้นะครับ บางทีเสียงอาจจะไม่มา ดอกจะดิ้นเยอะนะครับ ทำให้เสียงมันพร่าได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ส่วนใหญ่นะ ถ้าที่รถอ่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าตั้งที่ power ไว้เป็น full range แบบผมเนี่ย ตัวเนี้ยแบบเนี้ยผมก็จะตั้ง full range เอาไว้ คือความถี่ตัวตัวเนี้ยตัวที่ต่ำสุดเนี่ย ส่วนใหญ่จะเขียนว่า ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่ แปดสิบแปด คือส่วนใหญ่จะปิดนะครับ เพราะว่าเสียงกลางเนี่ยมันจะเต้นมันจะดิ้นเยอะนะครับ มันจะทำให้ดอกมันพลาดได้นะครับ ทีนี้มาดูชุด sub กันว่าจูนยังไง ตัวนี้มันมีมันมี cross ในตัว อ่ะ ตัวนี้มี cross ในตัว ลูกค้าก็ต้องลองดูว่าลูกค้าชอบแนวนุ่มหรือแนวแข็ง เดี๋ยวผมยกความถี่ขึ้นมาไอ้ยก ดี บี ดูนะ อันนี้คือนุ่มสุด ขึ้นไปตรงกลางเลยนะ อ่า ลูกใหญ่ ลูกใหญ่พร้อมกับมีหางเบส ไอ้นี้เอาเฉพาะหางเบส อ่า ลองฟังดูนะ อ่า ไอ้นี้ มีแต่หางเบสนะครับ หัวไม่มี กลับมา อ่า นี่มีหัวแล้วก็มีหางนะครับ ลองเปิดดูนะครับว่าเสียงมันเข้ากันได้ไหม
ด้วยอำนาจพุทธา แม้นใครได้ไปบูชา สุขด้วยเมตตาบุญโล
เพลงนี้มันออกนุ่มๆนะครับ ก็เบาลงมาอีกนิดนึงนะครับให้มันนุ่มนะ อ่านะครับ ชุดซับกับอ่าตัวกลางแหลมต่อกันแล้วนะครับ ลองฟังดูดีๆนะ
สองสี่หกแปดเดือนพฤษภาวันพฤหัส แรมแปดค่ำความตามประวัติเริ่มก่อตั้งวัดเพ็ญญาติแห่งนี้ หลวงปู่กล่อมเปี่ยมเมตตามากบารมี ท่านสั่งเอาไว้ ดังนี้ท่านสิ้นชีวีอย่าเผาร่างกายสังขารยังมี ประชาชีได้มาพึ่งบุญ ด้วยพุทธคุณฝ่ายเมตตา ศรัทธามากลาย ภายในวิหารตั้งตระหง่านให้คนกราบไหว้ พระพุทธชินราชองค์ใหญ่ ปัดป้องภัยให้ไกล โรคา อำเภอสว่างวัดเพ็ญญาติด้วยอำนาจพุทธา
นะครับสำหรับการจูนเสียงนะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากที่จะจูนปรีนะครับ มันไม่ยากนะ ขอแค่ลองทำดูก่อนนะครับ แล้วก็ ลองลองลองแบบว่าลองจูนตามที่เราต้องการก่อนนะครับ ไม่ได้อะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่นะครับผมก็วิธีมันมีไม่ยากนะครับ ก็เนี่ย ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่อยบูตค่อยคัดเอานะครับ อยากได้เพิ่มหรือว่าอยากตัดออกนะครับ ซับก็เหมือนกันนะครับ เปิดให้พอได้ยินนะครับ แล้วก็หมุนหาความถี่ได้เลย ชอบความถี่ประมาณไหนนะครับผม แต่ว่ามันก็ต้องให้ต่อกับเสียงกลางด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฉีกไปคนละความถี่ ฉีกไปคนละแบบกันอยู่นะครับ บางทีเสียงกลางมาแล้วเบสเพิ่งตามมาอะไรแบบนี้นะครับ มันก็อยู่ที่ความถี่ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็ขอฝากเอาไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ปรีตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ปกติ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ช่วงนี้ช่วยๆกันนะครับ ออเดอร์ผมก็ช่วงนี้ โควิดก็ทำพิษเหมือนกันนะครับ ก็น้อยตอนช่วงนี้ออเดอร์ก็น้อยอยู่นะครับ ก็ลดไปเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนี้ช่วยๆกันนะครับ จาก สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมจะถ่ายวิดีโอกับโทรศัพท์มือถือซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ภาพอาจจะมีแกว่งๆบ้างอะไรบ้างนะ ผมใช้มือเดียวนะครับถ่ายนะครับ แล้วก็ผมถ่ายเสร็จเนี่ยผมก็ลงเลยนะ ผมไม่ได้เอาไปตัดต่อหรือว่าเอาไปทำให้มันเสียงดีขึ้นอะไรยังไงนะครับ ผมก็ใช้ไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ อัดแล้วก็ลงเลยนะครับ ไม่เสียงรบกวนอะไรก็มานะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่ายังอยู่หน้าร้านตอนนี้นะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากนะครับ ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ ก็ขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เมตตา ศรัทธามากมาย ภายในวิหารตั้งตระหง่านให้คนกราบไหว้ เพราะ